อง เข้ามาอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ความรู้บ่มีป สี่บ่มีสิทธิ์ที่จะเลือกงาน งานที่แพนได้มาทำครั้งแรกก็คืองานกรรมกรก่อสร้าง งานกรรมกรก่อสร้าง ทุกคนย่อมรู้ดีว่ามันหนักขนาดไหน มันเหนื่อยขนาดไหน แต่เราต้องทำเพื่อครอบครัว แพนทนทำอยู่สองปีปลายเจ้า และขณะที่แพนทำกรรมกรอยู่แพนก็เรียนกศนไปตัวจนจบมหก แล้วก็เปลี่ยนตัวเองอัพตัวเองเป็นธุรการ แล้วก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ จนถามตัวเองว่าชอบอะไรอย่างแพนเป็นคนชอบทำกับข้าวก็เลยพยายามดิ้นรนหาทำเกี่ยวกับร้านอาหารจนตัวเองอ่ะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของร้านอาหารทั้งหมดแปดร้าน ทุกอย่างเหมือนจะดี นั่นก็จะความแน่นอนคือความไม่แน่นอน สุดท้ายร้านอาหารแพนจากดีๆมาก็เกิดภาวะวิกฤต ยุคคสชด่านนักลูกค้ามาบ่ได้มากลับบ่ได้ต้องรีบกลับแพนก็เลยต้องหยุดหยุดร้านอาหารเพื่อที่คือไปต่อบ่ไหวแล้วว่าเป็นหนี้เป็นสินแล้วว่ายอมรับภาระหนี้สินหยุดรับภาระหนี้สิน ในเมื่อเราหยุดร้านอะรายได้เราบ่มีอะแต่รายจ่ายเรายังมีอะข้าวก็ต้องกิน ค่าบ้านก็ต้องมีเนี่ยจะได้อะทุนต้นทุนบ่มีเลย ต้นทุนชีวิตบ่มีเลยนะตอนนั้น เครียดมาก ปิดตัวเองบ่ยอมปะไผบ่ยอมมีเพื่อนมีฝูงเฟซไลน์นี่แทบจะไม่ได้เล่นเลย วงวังบนวังบนถามตัวเองว่ามันคืออะไรมันคืออย่างมันคืออย่างคนเฮาอะในเมื่อเกิดมาชีวิตคนเฮาเนี่ยมันต้องมีความสุขมันก็แต่ฉันน่ะฉันน่ะมันนี่อย่างมาตุกไปล่ำไปเหลือไอ้น่ะถามตัวคนเฮาในเมื่อมันแบบมีความสุขมันตุกขนาดนี้จะอยู่ไปเพื่ออย่างเคยคิดสั้นเลยเจ้าโทษฟ้าโทษดินถามฟ้าถามดินว่าฉันทำผิดอย่างล้ำเหลือถึงลงโทษฉันขนาดนี้จะเอากันให้ตายเลยกะอู้คนเดียวอ่ะเจ้าอู้เหมือนผีบ้าอู้คนเดียวอ่ะเสร็จแล้วแพนได้มีโอกาสได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดว่าถ้าเราเครียดมันก็จะดึงดูดแต่เรื่องเครียดเครียดเข้ามาให้เราตลอดแล้วมันก็จริงในเมื่อน้ำตาเราไหลทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็มีแต่เรื่องเครียดน้ำตาไหลบนที่นอนตื่นมาก็มันมีแต่เรื่องเศร้ามันก็ดึงดูดแต่เรื่องเศร้าๆเข้ามาแพนเปลี่ยนโหมดตัวเองเลยศึกษาเรียนรู้จากตรงนี้แพนเปลี่ยนโหมดตัวเองเลยกลับมาพยายามคิดถึงอนาคตตัวเองคิดแต่เรื่องดีๆแต่เรื่องดีๆมันก็ปรากฏว่ามีแต่เรื่องดีๆเริ่มเข้ามาเจ้ามีเรื่องดีเข้ามาอยู่ดีๆมีคนมาแนะนำสินค้าให้แพนตัวหนึ่งเอามาให้แพนลองกิน คือตัวแพนเองอะทำร้านอาหารอะมือแพนชา มือบ่มีแหงมือชา หิ้วของนัก ขาบ่มีแหงเกิดเจ็บ เวลาจะเดินจะลุกบ่มีแหงแม้แต่จะเปิดขวดน้ำ เวลาจะลุกต้องเกาะฝา เปิ้ลเอามาให้แพนกินแพนขอเรียกสินค้าตัวนี้ว่าเป็นสินค้าวิเศษ สินค้าสุดมหัศจรรย์ที่ทำให้แพนได้มีชีวิตใหม่ แล้วทำให้แพนเปิดใจกับธุรกิจยูมิพลัสนี้ สินค้าตัวนี้คือสินค้ายูมิโก แพนอู้จากใจแล้วว่าแพนกินสินค้าตัวนี้ไปสองทิศจากมือแพนแบบมีแหง มันมีแหงกำจากขาที่เจ็บมันแบบเจ็บ ก็คือตัวแพนเองแพนแบบชอบงานงานแบบเนี้ยแพนทำร้านอาหารมีแต่ลูกค้ามาหา แต่ที่เขาไปขายของเขาเยี่ยมจ้า แค่แพนกินแล้วดีขึ้นแพนก็แค่โพสต์ในเฟซโพสต์ในเฟซอยู่ดีๆมันเกิดเป็นธุรกิจขึ้นมาเพื่อนที่เป็นมีอาการเหมือนแพนอะเปิ้ลก็ขอกิน ขอกิน ขอกินแล้วเปิ้ลก็บอกต่อกินดีบอกต่อกินดีบอกต่อผลปรากฏว่าเกิดเป็นธุรกิจขึ้นมาเฉยเลย และจากแพนอะลำบาก เงินจะกินข้าวบางทีไปตลาดนัดน่ะดูมือดูตังในมือว่ามันพอกับจะซื้อแกงสองถุงสามถุงน่ะ แต่แพนทำมาจับธุรกิจยูมิพัฒน์ งานเครือข่ายยูมิพัฒน์ที่แค่แปดเดือนทำให้แพนมีเงินแสนเข้ามา จากน้ำตาไหลทุกวันมันกลายเป็นรอยยิ้มขึ้นมาและมี มีอนาคตอะมองเห็นอนาคตตัวเองอะเฮ้ยอนาคตฉันมีแล้วอะจากฉันคิดสั้นตอนนี้ฉันไม่คิดแล้วอะ ฉันตอนนี้แพนก็ขอขอบคุณนะเจ้าคนที่แนะนำ คือแพนชี้นำแพนที่มารู้จักสินค้าตัวนี้ขอบคุณคุณมนเทียนชีกันแสงขอบคุณคุณชาตรีพาลิก ถ้าบอกมีเปิ้ลสองคนแพนไม่มีโอกาสได้มารู้จักสินค้าตัวนี้ ขอบคุณ ถ้าบ่มีเปิ้ลก็จะบ่มีแพนเลยขอบคุณ ท่าน ซี บี ดี วันนี้ยวนใจที่คอยเป็นกำลังใจให้แพนทุกสิ่งทุกอย่างคอยโอบอุ้มทุกอย่างขอบคุณลูกค้าขอบคุณทีมงานและที่ขอบคุณอย่างสุดใจเลยคือขอบคุณท่านประธานทั้งสองดอกเตอร์นิตยาวดีพันเศรษฐ์และท่านประธานณัฐวิทย์ธนกฤษศิริพัฒน์นะเจ้า ขอบคุณมากๆสุดท้ายนี้ก็ขอให้บริษัทยูมิพัฒน์เจริญเติบโตกว้างไกลไปทั่วโลกแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือ ประชาชนได้มีโอกาส ช่วยเหลือชาวโลกต่อๆไปเจริญยิ่งๆขึ้นนะเจ้าขอบคุณเจ้า
สุดยอดมากๆค่ะพี่แพนขานะคะ วันนี้นะคะ นะคะโค้ชอูนั่งฟังไปก็น้ำตาซึมนะคะ แต่ว่าเอ่อรู้สึกว่ามันคือชีวิตจริงๆนะคะ ที่แบบประสบพบเจอแล้วมัน inner มาจากข้างในจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็โอ้โหเดี๋ยวนะขนลุกเลยค่ะนะคะ ก็ รู้สึกว่านะคะเป็นการแบ่งปันที่แบบสุดยอดมากๆแล้วก็มีคุณค่ามากๆนะคะสำหรับคนที่กำลังแบบมองหาอยากจะพลิกชีวิตคนที่ลำบากมากๆนะคะก็ยังสามารถพลิกชีวิตแล้วก็แบบปลดชีวิตพลิกชีวิตมาได้นะคะแบบพี่แพนนะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะโอกาสหน้าต้องขอเรียนเชิญใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอขอบคุณ
จริง ยินดีค่ะยินดีค่ะคุณอุ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะทุกท่านคะนะคะวันนี้นะคะก็เห็นไหมคะใครๆก็ทำได้คุณจะมีวิกฤตขนาดไหนนะคะมีปัญหาเศรษฐกิจที่ล้มเหลวขนาดไหนนะคะเพียงแค่ว่าคุณนะคะมีใจฮึดสู้แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะและคุณก็จะสามารถพลิกชีวิตนะคะได้อย่างนะคะพี่แผนได้เองนะคะก็ อย่าลืมนะคะทุกท่านค่ะนะคะช่วงนี้เราก็ยังแจกของรางวัลกันอยู่นะอย่าลืมพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะคนใหม่นะคะพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ชื่อผู้แนะนำนะคะ Aloe Vera Clean Gel นะคะแจกจริงค่ะแจกขวดใหญ่มากๆเลยนะคะก็แชร์กันไปด้วยนะคะสำหรับใครที่แชร์แล้วนะคะแชร์เอ่อ